ต่อท่าน เป็นครั้งสุดท้าย ว่าแล้วก็ปล่อยมานพหนุ่มนี้ไป จากเรื่องนี้ก็มีข้อคิดหลายอย่างที่แฝงอยู่ ทั้งเรื่องกฎแห่งกรรม ความสำคัญของใจในช่วงสุดท้าย ตอนศึกชิงภพ และเรื่องความฉลาด ในการสอบสวน ทวนความ จนสามารถ รู้ถึงเหตุที่แท้จริงจากผลที่เกิดขึ้น เรื่องการเป็นคนช่างสังเกต รวมทั้งการดูให้ออกว่าใครเป็นพาล ใครเป็นบัณฑิต เป็นมิตรหรือศัตรู นี่ถ้าไม่ใช่พระโพธิสัตว์ มานพหนุ่มอาจจะถูกฆ่าตาย หรือถูกชิงทรัพย์ไปแล้ว และข้อที่น่าสังเกตก็คือ ตอนที่มานพหนุ่มกำลังมีภัย เพราะนกกระไนส่งเสียงร้องไพเราะ แต่ว่าเขาดูไม่ออก ตรงนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้เราพึงสังวรว่า อย่าได้หลงเคลิบเคลิ้ม ไปกับคนที่มีวาทศิลป์ ฉลาดในการพูดเอาอกเอาใจ ประจบสอพลอ ช่างพูดช่างคุย รู้จักยกยอปอปั้น ยกย่องสรรเสริญ ให้ระวังให้ดี เพราะอาจชักนำเราไปในทางเสื่อมเสียได้ ต้องตั้งสติ ใช้ปัญญา ไม่เช่นนั้น เราก็จะต้องมาช้ำใจกันในภายหลัง หรืออย่างสุนัขที่เห่ามานพนั้น ซึ่งมันอาจจะดูเหมือนหยาบคาย รุนแรง แต่ว่าจริงใจ ปรารถนาดี ตรงนี้ก็ต้องแยกแยะให้ออก ซึ่งการที่เราจะมีปัญญาลึกซึ้ง แยกแยะถึงขั้นนั้นได้ ก็ต้องมีสมาธิดี มีใจละเอียด ซึ่งก็ต้องฝึกสมาธิให้มากๆ เพราะสมาธิเป็นบ่อเกิด ของปัญญา และความรู้แจ้ง เราจะรู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริงได้ แต่เมื่อเราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยที่แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา